ก็สวัสดีนะครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Number Eight Snap อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาถึงคอนเทนต์อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่มีคนขอผมเข้ามาค่อนข้างจะเยอะเยอะมากเลยนะครับ เจ้าคอนเทนต์ตัวนี้ก็คือพี่ครับช่วยเอาเลนส์คิทไปถ่ายรถให้ดูหน่อยนะครับ ซึ่งก็เข้าใจนะครับว่าบางคนมีกล้องเพิ่งซื้อมาอะไรแบบนี้นะครับ ก็มีเลนส์คิทมาแค่หนึ่งตัวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อย่าเพิ่งรีบไปหาเลนส์อื่นเพิ่มนะครับ เจ้าเลนส์คิทเนี่ยมันมีดีซ่อนอยู่แน่นอนครับ จริงๆจะบอกว่าเลนส์คิทเนี่ยเป็นเลนส์ที่คมมากนะครับ คมเหมือนมีดเลยครับ บาดมือเลยครับ ถ้าถือไม่ดี <laughs> ไม่ใช่ครับ เลนส์คิทเนี่ยมันคมนะครับ ถ่ายภาพออกมาเนี่ยสวยไม่ได้แพ้เลนส์อื่นๆนะครับ แต่มันก็อาจจะมีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆซ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับพาไปถ่ายรถด้วยเลนส์คิทนะครับ แล้วก็คุยกันถึงพวกองค์ประกอบต่างๆ พวกมุมมองภาพนะครับว่าเลนส์คิทต้องจัดมุมยังไง จัดองค์ประกอบยังไง แล้วเลนส์คิทเนี่ยถ่ายอะไรได้บ้างนะครับ รับรองว่าดูคลิปนี้จบแล้วคุณจะหลงรักเลนส์คิทนะครับ จะหยิบเลนส์คิทขึ้นมาถ่ายบ่อยขึ้นแน่นอนครับ อย่าเพิ่งเอาไปเขวี้ยงทิ้งนะครับ เลนส์คิทคือเลนส์ที่ดีนะครับ เพราะมันครอบคลุมนะครับ ถ้าไม่ดีเนี่ยมันไม่มากับกล้องตอนที่เราซื้อมาแน่นอนครับ เลนส์คิทเนี่ยมีดีซ่อนอยู่ครับ รับรองได้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ กับการถ่ายรูปรถด้วยเลนส์คิทนะครับ let's go ก็ตามที่บอกไว้นะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการถ่ายรูปด้วยเลนส์คิทนะครับ ข้อดีของเลนส์คิทนะครับ อย่างแรกคือมันสามารถซูมเข้าซูมออกได้แบบนี้นะครับอ่า แล้วก็พวกเลนส์คิทเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเริ่มต้นด้วยประมาณ สิบแปด นะครับ ซึ่งมันก็คือระยะที่เรียกว่าเป็น wide นั่นเองครับ wide ก็คือระยะที่มันกว้างนะครับ มันก็ได้เปรียบเลนส์อื่นตรงที่เวลาที่แคบๆเนี่ยมันก็สามารถถ่ายได้นะครับ แต่ว่าการถ่ายด้วยเลนส์คิทนะครับ ถ่ายยังไงให้สวยนะครับ เลนส์คิทเนี่ยพอมันเป็น wide นะครับ มันทำให้สัดส่วนของรูปเนี่ยมีความไม่พอดีเกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่น พอเราอยู่ใกล้ๆแบบนะครับ มันทำให้สัดส่วนของตัวรถเนี่ยมีอาการผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับ อ่ะถามว่าแล้วถ่ายยังไงดี ถ่ายโดยการซูมเข้าไปแบบนี้ครับ พอเราทำการซูมเข้ามานะครับ จะทำให้สัดส่วนมันไม่ผิดเพี้ยนนะครับ ซึ่งตัวรถก็จะไม่บิดเบี้ยวด้วยนะครับ แล้วก็มันสามารถช่วยเรื่องละลายหลังได้เล็กน้อยนะครับ การซูมเข้ามาเยอะๆแล้วถ่ายเนี่ยทำให้เลนส์คิทสามารถละลายหลังได้บ้างนะครับอ่าถึงจะไม่มากแต่ก็พอช่วยได้ครับ แต่ถ้าเราถ่ายเป็นระยะ wide นะครับ แบบนี้มันไม่สามารถละลายหลังได้นะครับ แล้วนอกจากจะละลายไม่ได้ก็ตามที่บอกครับ สัดส่วนของรูปเนี่ยมันจะมีการผิดเพี้ยนนะครับ รถเนี่ยจะมีอาการเบี้ยวอาการดึงยาวกว่าเดิมนะครับอ่ะเพราะงั้นเวลาถ่ายด้วยเลนส์คิทนะครับ อย่างแรกที่แนะนำก็คือพยายามถอยออกมาห่างแบบแล้วซูมนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ ส่วนการโฟกัสนะครับ ก็เน้นโฟกัสไปที่ไฟหน้าก็ได้ครับ แล้วก็ ไอ เอส โอ เนี่ยถ้าแสงพอเพียงเนี่ยใช้ประมาณสัก สองร้อย ก็พอครับ หรือว่าถ้าเป็นช่วงกลางคืน แสงมันน้อยนะครับ แต่ว่าเรามีขาตั้งกล้องเนี่ยก็ตั้ง สองร้อย เหมือนกันได้เลยครับอ่าพอเราซูมเข้ามาแบบนี้นะครับ ทีนี้ การจัดองค์ประกอบก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ ให้ดูสเปซด้านขวาด้านซ้ายนะครับ เพราะว่าถ้าเราตั้งกล้องที่มันเบี้ยวอาทิเช่น เห็นไหมครับ สเปซข้างขวาเหลือเยอะกว่าข้างซ้ายนะครับอ่ะให้เราตั้งให้มันพอเหมาะครับ ก็คือให้ขวาซ้ายเนี่ยมันเหลือพื้นที่ว่างพอๆแล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของการจัดองค์ประกอบด้านบนด้านล่างนะครับ ให้ด้านบนเนี่ยเหลือพื้นที่เยอะกว่าด้านล่างครับ ประมาณนี้ครับ อ่ะ จะได้ภาพที่สวยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้ามันมีท้องฟ้าเนี่ยมันได้ท้องฟ้าด้วยนะครับ เช่นมุมขวาบนนะครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นท้องฟ้านะครับ เพราะถ้าเมื่อไหร่เราจัดสเปซโดยการให้ด้านล่างเหลือเยอะกว่าด้านบนจะเป็นแบบนี้ครับ อ่า เห็นไหมครับ ภาพมันก็ไม่สวยนะครับ ให้จัดสเปซให้พอดีพอดีครับ ก็คือ ขวาซ้ายห่างกันเล็กน้อยนะครับ อ่า มีความเท่ากัน แล้วก็ให้ด้านล่างเนี่ยชิดกับตัวแบบมากกว่าด้านบนนะครับ พอเราคิดว่า เราจัดสเปซได้พอเหมาะแล้วนะครับ ก็ให้โฟกัสที่ไฟหน้าครับ อ่า แล้วก็ทำการ กดชัตเตอร์ลงไปได้เลยครับ อ่า มันก็ได้รูปภาพออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างของเลนส์คิทนะครับ คือมันสามารถซูมได้ครับ ทำให้เราไม่ต้องเดินนั่นเอง สมมติเราต้องการถ่ายเน้นเฉพาะด้านหน้ารถนะครับ ก็ให้เราซูมเข้าไปเลยครับ หันกล้องจัดมุมให้พอดีนะครับ ซูมเข้าไป ต้องการถ่ายตรงไหนก็โฟกัสตรงนั้นครับ สมมติผมจะโฟกัสที่ไฟหน้านะครับ อ่า แล้วผมก็จะทำการกดชัตเตอร์ลงไป อ่ะ ภาพที่ได้ก็แบบนี้ครับ ซึ่งการซูมเข้าไปยิ่งเยอะเท่าไหร่เนี่ย ก็ยิ่งละลายฉากหลังได้มากขึ้นนะครับ เรามาพูดกันถึงการละลายฉากหลังให้สวยด้วยเลนส์คิทกับมุมแปลกๆบ้างนะครับ ก็คือ การเอากล้องมาวางที่พื้นแบบนี้ครับ อ่า จัดองค์ประกอบประมาณนี้ครับ ให้เหมือนเดิมนะครับ ด้านข้างเหลือพื้นที่พอนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยเหลือเยอะกว่า ด้านล่างนะครับ แล้วก็โฟกัสไปที่ไฟหน้าเหมือนเดิมครับ แล้วทำการจิ้มชัตเตอร์ลงไปได้เลยครับ อ่ะ ภาพที่ได้ก็จะออกมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ดูนะครับ ก็คือเป็นเทคนิคเล็กๆนะครับสำหรับการใช้เลนส์คิทถ่ายในมุมที่แปลกประหลาดนะครับ อาทิเช่นจับกล้องเอียงเล็กน้อยครับ แบบนี้ โฟกัสไฟหน้าเหมือนเดิมครับ แล้วกดถ่ายครับ อ่ะ จบเรื่องของการถ่ายให้มันละลายกับ ระยะเลนส์ซูมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อว่า Wide มีประโยชน์ยังไงต่อนะครับ Wide เนี่ยทำให้ได้ภาพในมุมที่แปลกนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยการที่สเกลรถอาจจะผิดเพี้ยนเล็กน้อยนะครับ ถ้าเราอยู่ใกล้แบบมากเกินไป แต่ถ้าเราอยู่ห่างจากแบบประมาณนึงครับ อ่ะ มันก็ทำให้เราสามารถที่จะเก็บพื้นที่ได้กว้างขึ้นนะครับ เมื่อใช้เป็น wide นะครับ มันก็จะเก็บพื้นที่ได้กว้างขึ้นเหมือนรูปนี้นะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ พื้นที่มันจะค่อนข้างเหลือเยอะกว่าการซูมเข้าไปนะครับ แล้วก็การใช้เลนส์ wide นะครับ ประโยชน์อีกอย่างนึงของมันคือ เช่นการถ่ายภายในครับ ภายในรถเนี่ยใช้เลนส์ fix หรือว่าใช้ระยะซูมถ่ายไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะเก็บได้ไม่หมดนะครับ แต่เมื่อเป็นวายเนี่ยเราสามารถจะเก็บได้ทั้งหมดเบาะสองข้างยันหน้าปัดเลยนะครับอ่ะข้อดีของเลนส์วายก็คือประมาณนี้ครับ เก็บภายในได้ดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเก็บวิวรอบๆข้างตัวรถได้นะครับ เมื่อไหร่ที่เราไม่ต้องการเน้นรถแล้วเน้นฉากหลังเนี่ย การใช้เป็นระยะวายช่วยเนี่ยก็ทำให้ได้ฉากหลังที่สวยขึ้นนะครับ ส่วนใครที่ถ่ายเน้นตัวรถนะครับ ก็เหมือนตอนแรกครับ ซูมเข้าไปครับ ถอยให้ไกลๆแล้วซูมเข้าไปได้เลยครับ ซูมแล้วก็โฟกัสไฟหน้าครับ แล้วก็กดยิงลงไปครับอ่ะประมาณนี้ครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องของเลนส์คิทที่ขอเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไปว่ากันต่อข้างบนครับ ไปลุยครับ ไปคุยกันต่อ
เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับกับการถ่ายรูปรถด้วยเลนส์คิทนะครับเป็นไงครับผมบอกแล้วครับว่าเลนส์คิทมันมีดีกว่าที่เห็นนะครับมันถ่ายได้ดีนะครับแล้วมันจัดองค์ประกอบก็ง่ายนะครับอยู่ในที่แคบๆมันก็ถ่ายได้อยากถ่ายภายในเอามุมกว้างๆมันก็ถ่ายได้นะครับอยากถ่ายให้มีวิวมันก็ถ่ายได้อีกเหมือนกันนะครับเพราะงั้นต้องบอกเลยว่าเลนส์คิทที่แถมมาเนี่ยคือเลนส์ที่ดีหนึ่งตัวนะครับเป็นเลนส์ที่คมถ่ายได้ครอบคลุมนะครับแล้วก็มันดีแน่นอนครับอย่างที่บอกแล้วว่าถ้ามันไม่ดีไม่เจ๋งเนี่ยเขาไม่แถมมาในกล่องแน่นอนครับหรือเขาไม่ขายเพิ่มในราคาแพงแน่นอนครับบางทีเราซื้อกล้องเนี่ยซื้อแยกระหว่างกล้องกับเลนส์ที่เป็นเลนส์คิทเนี่ยอย่างกล้องพวก full frame อะไรเงี้ยเลนส์คิทเขาราคาสูงนะครับไม่ใช่แบบถูกๆเลยเพราะงั้นเลนส์คิทเนี่ยหวังผลได้ครับใช้ทำงานได้เลยรับรองว่าเจ๋งครับก็ตามนี้เลยครับคลิปนี้ก็คงสั้นๆประมาณนี้นะครับใครหลงผิดเข้ามานะครับดูครั้งแรกนะครับหรือว่าใครที่ดูประจำเนี่ยก็ขอบคุณมากครับส่วนผู้หลงผิดนะครับอย่าเพิ่งกดออกนะครับรบกวนกด subscribe สักนิดนึงนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ผมโป้นเวสแนปไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย